สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเที่ยวทริปสี่เกาะทะเลตรังนะคะ เกาะเชือก เกาะกระดาน เกาะแหวน แล้วก็ถ้ำมรกตนะสำหรับทริปนี้คือลูกค้าเขาจะนิยมไปมาก เป็น popular สำหรับจังหวัดตรังเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวทริปสี่เกาะทะเลตรังกันค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาขึ้นเรือสปีดโบ๊ทมีตังนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเรือนะคะ คือสามารถนั่งได้หลายคนเลย ถ้าในกรณีที่มันไม่มี <laughs> ของเล่นตรงนี้นะคะ ก็คือนั่งได้สบายเลยเนาะลำนี้สามารถนั่งได้ ยี่สิบห้า คนเลยนะคะ ก็มีห้องน้ำให้ด้วย นี่เลยจ้า
และก่อนที่เราจะเริ่มออกเดินทางก็จะมีไกด์คอยแนะนำแนวทางในการใส่เสื้อชูชีพ และอุปกรณ์ safety ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกเรือทุกท่าน และก็ต่อจากนี้นะคะ ก็จะได้เวลาที่เราจะได้ออกเรือแล้วค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตรงถ้ำมรกตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอดเข้าไปในนั้นนะจ๊ะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถ้ำมรกตแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เชอรี่จะพาทุกคนไปลอดเข้าถ้ำค่ะที่มีความยาวประมาณ แปดสิบ เมตร พร้อมกับไฟฉายหนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวจะมีไกด์พี่เต้กับไกด์พี่ไบค์นะคะ พาเราลอดเข้าไปนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเข้าไปชมกันค่ะว่าบรรยากาศภายในถ้ำจะเป็นลักษณะยังไง โอเค เรามาซ้ำกันอีกรอบนึง
ในระหว่างที่ลอดเข้าถ้ำนะคะ เป็นความบังเอิญมากที่ได้เจอกับฝูงปลานับร้อยตัวใต้ถ้ำมรกตตอนแรกก็แอบเป็นกังวลค่ะว่าน้องจะกัดไหม สรุปว่าน้องกลัวและแทนค่ะ
อันนั้นคืออีกนัยยะหนึ่งแต่แต่ผมขออนุญาต
เลิศ
Welcome to the Emerald Cave.
เย้ โอเคค่ะ
สวัสดีครับ ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
เรื่อง mouthpiece อ่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำน้ำของเราเนาะนะครับ
ค่ะ
จะมีเตรียมให้กับทุกท่านอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยมีตรังนะครับ
อืม
mouthpiece ตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถถอดออกได้พอถอดออกได้ปั๊บ เอ๊ะเราเวลาทำความสะอาด เราไม่ต้องทำความสะอาดแบบว่าล้างทั้งหมด แล้วมาใช้ทั้งหมดในอีกวันหนึ่ง แต่ของมีตรังเขาจะมีตัว mouthpiece ต่างหากแยกให้สำหรับลูกค้าทุกท่านทุกวันทุกครั้งด้วย
อืม อืม
นะครับเขาจะเอาออกแล้วไปหลอมใหม่เพื่อมาบริการนักท่องเที่ยว เพราะสมัยเนี้ยเราจะเล็งเห็นถึงสุขภาพอนามัยการเป็นสำคัญ โดยเฉพาะมีตรังนะนะครับ
โอเคค่ะ
ใหญ่ที่ล้มอยู่
ทุกคน
อันนี้ครับ ใบมันจะคล้ายๆกับพวกหูกวาง แต่ไม่ใช่หูกวางทะเลนะ อย่างที่เราเคยได้ยิน อันนี้คือดอกจิกครับ
ดอกจิก
ไม่ใช่ดอกจิกที่ใช้เล่นไพ่นะ
อืม
อ่าใช่นะมันกรอบใช่
อ๋อเหรอ หอมนะ
ใช่ใช่ กลิ่นหอมแบบดอกไม้ป่า
หอมจริง
ผมเคยอำฝรั่ง บอกว่ายู นี่นะดอกไม้
เหมือนจำปีอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะทุกคนหอมมากแล้วคือน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
จะบอกว่าในวันที่เชอรี่เลือกมาเป็นวันธรรมดานะคะ
โอ้
ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเยอะ ทำให้ในการลอดเข้าถ้ำมรกตครั้งนี้มีความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ แบบว่าอยากจะว่ายน้ำเล่นหรือว่าจะถ่ายรูปทำคอนเทนต์ก็ทำได้แบบจัดเต็มเลยค่ะ
อ๋อ
เขาใส่ผ้าคลุก
ใช่
ว่ายน้ำได้เฉย
ได้อ้าวหนูว่ายน้ำไปเลย
อ๋อครั้งก่อนรู้สึกว่าพ่อแม่อ๋อสี่คนอ่ะพ่อแม่ลูกสี่คน
โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะ move จากเอ่อถ้ำมรกตไปยังเกาะกระดานค่ะทุกคนเพื่อที่จะไปพักทานข้าวถ่ายรูปแล้วก็ไปดำน้ำนะคะโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปลุยกันค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวพี่
ใครเปิดไฟไว้ใต้น้
และตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะกระดานที่ตอนนี้ได้รับขนานนามว่าเป็นเกาะที่มีชายหาดที่สวยที่สุดในโลก เดี๋ยวเชอรี่จะพาทุกคนมาพิสูจน์เขาว่ามันสวยอย่างที่เขาว่ากันไหมนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะกระดานแล้วนะคะ
และเดี๋ยววันนี้เชอรี่จะพาทุกคนทัวร์รอบเกาะพร้อมทั้งพาไปเล่นกิจกรรมเล็กๆนั่นก็คือการพายเรือคายักไซแต่ก่อนอื่นเชอรี่ขอแวะไปเติมพลังและพักทานข้าวเที่ยงที่ทางทัวร์จัดไว้ให้ก่อนนะคะ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บาร์อาหารของมีตังนะคะก็คือจัดกันสวยๆบนเกาะกระดานเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเจนี่จะพาทุกคนดูนะคะว่ามีตังเขาจัดอะไรให้เราทานบ้างในมื้อนี้เนาะโอเคมาดูกันเลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นบาร์ขนมของเรานะคะก็จะมีพวกเค้กนี่ก็จะเป็นเค้กขึ้นชื่อของเมืองตรังเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเค้กส้มเค้กสตรอเบอรี่หรือว่าเค้กเอ่อวานิลาอื่นๆนะคะแล้วก็มีวุ้นลูกชุบให้ด้วยทุกคนน่าทานมากโอ้โหจะทานกันหมดไหมโอเคอ่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้พี่เต้ทำอะไรให้หนูดื่มคะเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับอยากทราบนิดเดียวว่าอยากทานเครื่องเครื่องดื่มอะไรบ้างหวานหวานเย็นเย็นๆจะได้สดชื่นมัน
ค่ะ อืม หนูขอเป็นบูฮาวายแล้ว
บัวไวนะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอือหือ
ครับผมขออนุญาตนะครับ ครับนะ
คือฟินนะทริปนี้คือฟินนะ ต้องมาแล้วปะ
แต่มองแต่มองมีทานเติมนั่นเละ
อือหือ
ไม่ถึงว่า
ด้วยแรง
ไม่จ๋า ไอ้นี่มันตัวเยอะนะ หนึ่งสอง
เหนื่อยไหม
สนุกมากกว่าครับเหนื่อยหายหมดแหละ
อ๋อโอเคค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวต่อจากเกาะกระดานนะคะเราก็จะไปต่อกันที่เกาะแหวนนะคะแล้วก็เกาะเชือกโอเคเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เกาะแหวนแล้วนะคะจะสังเกตได้นะคะว่าที่เนี่ยก็จะเป็นแบบหน้าผาสูงชันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำสีฟ้าสดใสสีแบบเขียวมรกตนิดๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนกันใต้นี้เลยนะคะก็คือเกาะแหวนค่ะไปไปดำน้ำกัน
และด้วยความที่ในวันที่ถ่ายทำแบตหมดนะคะเชอรี่เลยเก็บภาพมาได้น้อย ก็เลยขอถือโอกาสเอาภาพบรรยากาศใต้น้ำของลูกค้าที่เคยออกทริปกับทาง metrangtour มาโชว์ให้ดูค่ะ